สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นมาจะมาทำคลิปนะคะในหัวข้อที่ว่า เมื่อไหร่เขาจะรู้ตัวสักทีว่ารักคุณ อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ เอ่อ ไม่มีการเลือกไพ่นะคะ แล้วก็เป็นการอ่านไพ่จากตัวนุ่นนะคะ ที่เป็นตัวแทนนะคะ สื่อถึงคุณและเขา เหมาะสำหรับใครบ้าง สำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูด อาจจะเป็นคลิปของคุณ อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป เพราะมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะมีทั้งตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะ เออนุ่นขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของคุณกับเขาเนาะ ในหัวข้อที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะรู้ตัวว่ารักคุณนะคะ อี พี หนึ่งนะ คุณได้ไพ่ The World Justice แปดดาบ และ Chariot เมื่อไหร่นะคะที่เขาจะรู้ตัวว่าเขารักคุณนะคะ อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่เขารู้สึกว่า มันถึงจุดอิ่มตัว มันใช้เวลานานพอสมควรแล้ว อาจจะรู้จักกันเป็นปีนะคะ หรือว่าเกือบปีแล้ว เขามีความรู้สึกทุก เอ่อ มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่คิดถึงคุณ มีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณ หรือเขามีความรู้สึกว่าไม่อยากห่างจากคุณ หรือกลัวการห่างจากคุณนะคะ หรือ เอ่อ กรณีหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อนั้นที่คุณได้ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันจะมีการได้เห็นนะคะ ถึงมุมมองต่างๆ เห็นถึงสิ่งดีๆ หรือตอนนี้เขากำลัง ใช้เวลาในการที่จะไตร่ตรองนะคะ พิจารณาให้คุณนะ ว่าเออสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยเขาเห็นแล้ว เขาเห็นนะคะ แล้วเขาก็แบบ กำลังมองว่าอาจจะถึงเวลาได้หรือยังนะคะ ที่จะรู้ใจตัวเองหรือถึงเวลาได้หรือยังที่จะตอบแทนความรักนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องมีโมเมนต์ในการของการไปเที่ยวนะคะ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศ หรือมีโมเมนต์อะไรบางอย่างในโลกออนไลน์นะคะ ที่มันทำให้เขาเนี่ยได้รู้หัวใจตัวเอง อ่ะเดี๋ยวนุ่นดูซิว่า มันเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะคะ คิงถือเหรียญ หกเหรียญ เด็กถือดาบ The Sun แปดถ้วย Lover Hangman ถามว่ามันเป็นเรื่องราวประมาณไหนเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาเนี่ย เริ่มรู้หัวใจตัวเองว่ารักคุณ เรื่องราวประมาณว่าเกิดความนิ่งอะค่ะ เกิดความนิ่งจากฝั่งเขาหรือเขาเริ่มนิ่งนะคะ เริ่มแบบ ปกติอะเขาจะต้องมีการพูดคุยกับคุณ หรือพยายามที่จะมีการติดต่อสื่อสาร หรือถ้าเขาเป็นคนที่พูดน้อยเนี่ย เขาก็เองอาจจะแบบ อยากรู้เรื่องราวของคุณ อยาก ติดต่อสื่อสารกับคุณบ่อยๆ แต่ ถ้าเขารู้สึก ถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่เขานิ่งไป นิ่งผิดปกติ นิ่งกว่าเดิมเยอะเนี่ย คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไร เขาทำตัวไม่ถูกอะ เหมือนเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าเมื่อเริ่มรู้แบบ หัวใจตัวเองแล้วว่ามีคุณอะ พอ พอมันรู้เนี่ย วางตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ถูกนะคะ จะวางแขนยังไง จะวางหน้ายังไง จะโพสอะไร คือเขาทำตัวไม่ถูกเลย แล้วเขาก็มีความดื้ออะ มีความดื้อไม่ยอมรับด้วยว่า เฮ้ย ไม่จริงหรอก ไม่ใช่หรอก ไม่ได้ชอบ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จุดที่มันแบบ ชัดเจนเลยนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ย คือแบบยอมรับหัวใจตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะคะ ที่เขาอาจจะแบบ เอ่อ หม่นหมอง หรือว่ามีเรื่องราวนะคะ ที่มันไม่โอเค แล้วคุณเนี่ยเป็นแสงสว่างให้เขา หรือคุณตัดสินใจเดินจากเขาไปเลย หันหลังให้เขาไม่สนใจ ไม่สนใจเขาอีกเลย แล้วคุณก็ยังอยู่ได้ดี มีความสุขดีมากๆนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่ง มีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตคุณ มีคนมาจีบคุณ มีคนมาสนใจคุณ และดูเหมือนว่าคุณจะสนใจคนคนนั้น แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเครียด เครียดเพราะอะไร เขาไม่ ไม่ ไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไป ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป เพราะเมื่อคุณมีตัวเลือก มีทางเลือก แล้วคุณดูเหมือนจะไม่สนใจเขาแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาเหมือนกำลังจะสูญเสีย นั่นแหละค่ะ คือจังหวะ หรือช่วงเวลานะคะ ที่ทำให้เขารู้ว่าเนี่ย เฮ้ย ฉันน่ะรักคนคนนี้นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามารู้ว่าเมื่อเขารู้แล้วเขาจะทำยังไงนะคะ เมื่อเขารู้แล้วนะคะ เมื่อเขารู้แล้วเขาจะทำยังไง ไพ่ที่ได้นะคะ เจ็ดเหรียญ สิบดาบ คิงถือดาบ และ ไฮโรเฟนต์ เมื่อเขารู้แล้วเขาจะทำยังไงบอกเลยนะคะว่าเขาอาจจะแบบชะงักตัวเองนิดนึง หยุดคิดทบทวนนะคะ ว่าจะไปต่อหรือจะปล่อยมือจากคุณดี แต่ถ้าเขาปล่อยเนี่ยเขาต้องเสียใจมากๆเลยนะ มันจะกลายเป็นความเสียใจที่สุดในชีวิตของเขาเลยอ่ะ เขาจะเขาจะทนได้ไหม เขาจะอยู่ได้ไหมอะค่ะ สุดท้ายเขาก็เลยเลือกที่ว่าเอาว่าต้องชัดเจนแล้วล่ะ เป็นไงเป็นกันนะคะ ต้องหาเหตุผลร้อยแปดพันเก้าเพื่ออะไร เพื่อไปเคลียร์ปัญหาคาใจกับคุณนะคะ เพื่อไปทำให้คุณใจอ่อนนะ เพราะว่าเขาเองรู้สึกว่าคุณคือแสงสว่างในชีวิตเขา คุณคือเดอะซัน คุณคือคนที่ใช่ เอ่อ แล้วคุณน่ะ ต่อให้เขาพยายามเป็นคนดื้อแค่ไหน หรือไม่ยอมรับหัวใจตัวเองแค่ไหน แต่เวลาที่คุณดื้ออะ คุณดื้อกว่าเขาเยอะค่ะ เขาก็เลยกลัวการสูญเสียนะ เพราะว่าถ้าคุณไปแล้วเนี่ย คุณน่าจะผจญภัยไปนานเลยอะ อาจจะไม่ได้กลับมาสนใจหรือไม่ได้เหลียวแลเขาอีกเลย ถ้าคุณได้ไปผจญภัยในโลกกว้าง หรือหยิบยื่นสิ่งดีๆที่คนอื่นให้แล้วเนี่ย หรือเปิดใจให้ใครแล้วเนี่ย ไม่ ไม่ เอ่อ ไม่มีโอกาสที่คุณจะกลับมาแน่นอน เขาคิดแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องดับความหวังคุณซะ ไม่ให้คุณไปสนใจคนอื่น โดยการที่เอาตัวเขาเนี่ยกลับมาดึงรั้งคุณนะคะ แล้วคุณก็ได้ The Sun The Star เนี่ย คือแบบเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณแน่นอนนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางอะให้คุณกลับมาเป็นของเขา ให้คุณกลับมาสนใจเขานะคะ อ่ะ นี่คือ เอ่อ อี พี นะคะ คลิปนะคะ เมื่อไหร่เขาจะรู้ตัวว่ารักคุณนะคะ ก็นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น อี พี หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมี อี พี สอง อี พี สาม ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะดูนะคะ ความเคลื่อนไหวความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนเป็นการเรียนรู้ เอ่อ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ผ่านจากไพ่แล้วก็ผ่านจากนุ่นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เอ่อ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ทันทำทำทานสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะวัน